Defeated.
แตก
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า
ร้อนเปล่า
ลูกอีควยพวกทาสหมาลูกอีเหี้ยพ่อมึงตายเย็ดแม่ลูกอีเหี้ย
ร้อนหนอ ร้อนหนอ
We will create a new world with our own hands.
ที่จบล่างนี่คือหมายถึง
Retreat!
ฟาร์มมัน เริ่มล่างหมดเลยหรือว่าเริ่มบน เพราะจบล่าง
เนี่ยอยู่บนเนี้ย
อ๋อคือมันเริ่มบนแล้วก็มันก็จบที่ฝั่งล่าง
ใช่ใช่ใช่
ที่สอนผมด้วยนะถ้าเกิดผมเล่นผิดไม่ถูกอะผมไม่กลัว
อะไรนะ
Once an enemy,
สอนผมด้วย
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 always an enemy.
เออ
เองต้องอยู่กับโกโก้โกโก้อะปรมาจารย์มึงรู้ปะเนี่ย
เรื่อง ไม่ไหวว่ะพี่
เฮ้ย เพจโกโก้นี่คือปรมาจารย์แล้วจริงพี่ว่าพี่ก็ไปเรียนจากเพจโกโก้มา
โกโก้
ตอนแรก
Everyone has weakness.
First blood!
โอเค อ๋อมาแล้วว่ะ
Dragon and Slayer
แล้วก็แชร์ครับ
appeared. Slayer has been defeated.
For the cause.
แตก
Attack Abyssal Dragon!
พี่ครับเพนตัวอะไร
เพนแพ้ทางตัวลายเพนแพ้ลิโก้
Has been defeated.
เพนแพ้ลิโก้แพ้ อะไรมัน
Trust is a luxury we can't afford.
พี่ชี้ดักตรงนี้เลยวะ
You have defeated an enemy.
ซีซั่นหน้า ที่ดันกอป่ะผมก็ดันทุกซีซั่นแหละครับช่วงนี้ก็แบบ คือถ้าไม่ดันมันจะแปลก มันเห็นเองเรา ถ้าไม่ดันมัน เขาเรียกว่าอะไรนะมันไม่ค่อยสนุกครับคือเล่นกับลูกเพจอย่างเดียวมันได้ดาวเลย
Once an enemy.
ได้ดาวหมายถึงดาวที่ลูกเพจส่งให้อาจจะได้เยอะครับแต่มันผมไม่สนุก เลยแบบต้องดันหน่อย ไอ้เชี่ยไอ้เพน เอามันดิข้ามดิอย่าให้มันรอด
An enemy has been
ลูกอี มันรวยคืออะไรวะ
ควย ครับ
Everyone has a weakness.
ก็ลง เออ
แต่แม่งแรงมันก็ไม่สูงนะ
An ally has
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า
been defeated. An enemy has been defeated.
เก่งจัง โกโก้
You have defeated an enemy.
พี่จะโดนด่า หนีแล้วทำไมหรอนี่อยากจะได้คอนเทนต์ กีน่ามันชนะเลนไอรีไหมครับชนะต้นเกมครับ
Trust.
ทำคือทำ
Destroyed a tower.
คือว่าชอบ
Defeated an
อี เดี๋ยวก่อน
onslaught.
何？お前はもう死んでいる。
Keep an eye on the
อีอีอีนะปั่นมันก่อนปั่นมันเผื่อจะได้คิดอีอีอี
ultimate. An enemy has been defeated.
อีมุจิ
Your team has destroyed a tower.
<laughs> มันด่าผมมาทุกคน เอ๊ะ ให้พิมพ์ไปดิพิมพ์ไปอีดิทุกคนพิมพ์ไปอีดิพิมพ์ไปอีใส่มันดิอีอีอี ไปอีใครว่างๆยังไม่ตายก็อีพิมพ์ไปอีมัน
Once an enemy, always an enemy.
Your team has destroyed a tower.
<laughs>
Retreat!
มันหายไปไหนวะอยากข้ามมันอย่างเดียวเลยเพนอะ
Everyone has a weakness.
An ally has been defeated.
อุ้ยอุ้ยเชี่ยจะตาย
On the tower.
โดนด้วย
Defend the base.
มันรู้ มันแค้นผมมันแค้นผม โอกาแตกเลยอ่ะ
We will create a new world with our own hands.
Your tower has been destroyed.
Trust is a luxury we can't afford.
เอามันที่กิลเดอร์มันห้าวไปป่ะ
An ally has been defeated.
E D L E E สมัยนี้ E D L ใครฆ่าไม่ได้ E E หมดเลย อุ้ย โอ้ยโดนเลยโอ้ยแค้นเหรอนี่ ไม่อย่าแพ้นะอย่าแพ้นะตาของครับ ที่วีล่านี่จะโดนกูแล้ว
You have defeated an enemy.
Everyone has a
นี้ได้ฟ้านะ เอาปั่นให้มันร้อนนะปากดีใส่เราเหรอ พี่ไม่เปิดซูพีมเหรอจริงไม่เปิดครับ
Your team has destroyed a tower.
<laughs>
We will
ผมเอาดาร์กก็ได้เอาดาร์กก็ได้
Your team has destroyed a tower.
กี่ดาวไอ้ดีนี้กี่
always prepare for the worst.
ดาวเอง เพลงมันร้อนเพลงมันร้อนเว้ยเพลงมันร้อนอ๋อมันร้อนร้อนทำไงก็ได้มันร้อนร้อนดิ แต่จะเผาทุบโทรศัพท์ทิ้งอ่ะ ทุบโทรศัพท์ทิ้งมันเลย
Keep an eye on
โอ้ตาย ให้โอกาส <laughs> เดี๋ยวปั่นมันปั่นมันปั่นมัน เดี๋ยวว่างๆก็ปั่นมันไป ถ้าแพ้นี่ฮาเลย ถ้าแพ้นี่แย่เลยนะมันเอา เรายับเลยนะถ้าแพ้
Your team has destroyed a tower.
ถ้าเราแพ้นี่มันเอาเรายับเลยนะ
Once an enemy.
ไอลิตัวเลทเกมได้ประเด็นนะ
จบ
เอ้ยมัน skill หมดแล้วไวโอมัน skill หมดแล้วไปปิดมันได้ไปปิดมันได้ปิดมันปิดมัน
Defeated. An ally has been defeated.
เออ
An enemy has been defeated.
Trust is a luxury we can't afford.
ลูกสัตว์ ลูกอิสิต <laughs> เออปัดมันปัดมัน สตรีมอยู่บ้านหรืออยู่สายจ้าอยู่บ้านดิครับจ้าอยู่ไหนอะ
Ultimate.
We will create a new world with our own.
เอ อ
An enemy has been defeated.
ป้อมมาป้อมมาป้อมมาป้อมเน้นป้อมก่อนนะป้อมก่อนเราต้องไม่แพ้นะ ป้อมป้อม
Your team has destroyed a tower.
บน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 กลาง ไอเพนกี่ตัวแล้วนะ7ตัวอีกแล้วอีกนานเลยกว่าจะครบตัว บนบนบน
Always prepare for the worst.
Your team has destroyed a tower.
ไม่ต้องจบนะ ไม่ต้องจบนะเดี๋ยว warp ใส่มันเดี๋ยว warp ใส่มัน เพื่อนเราโดน เออ warp ใส่ warp ใส่ warp ใส่มัน warp ใส่มันไอ้สัตว์ปากดีเหรอ
An enemy has been defeated.
เออ warp ใส่มัน warp ใส่มัน ฆ่ามันก่อนฆ่าก่อนดิ เฮ้ยอย่าจบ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  warp ใส่มัน warp ใส่มันแหมปากที่สิกู เอาดิเป็น toxic เปล่านี่นี่ทีของจริง
Everyone has a weakness.
เดี๋ยวฆ่ามันในป้อมดีป่าวะ <laughs> เฮ้ยฆ่ามันในป้อมดิเนี่ยตีตีอย่าตีอย่าจบนะตีป้อมแล้วฆ่ามันในป้อมเลยฆ่ามันในป้อมเลยไอ้เหี้ยปากดีเหรอ ตายคาบ่อ <laughs> หัวไหม้อ่ะหัวไหม้อ่ะ หัวไหม้อ่ะน่าจะแบบเผาๆอ่ะน่าจะแบบ เหงื่อขึ้นหัวนะ <laughs> ลองชวนมันมาสักเกมหรือเปล่าน่าจะแบบควันขึ้นหัวที่อยู่ดีๆไม่ว่าดีนะอยากด่าหรอที่เจอที่มันจะพูดว่าไงนะ มาครับ37ฮัลโหลอะไรนะร้อนเหรอครับร้อนหรือเปล่าร้อนเปล่า
ลูกอีควยพวกทาสหมาลูกอีเหี้ยพ่อมึงตาย
ร้อนหรอ
เย็ดแม่ลูกเหี้ย
ร้อนเหรอเอ้ยมันก็ร้อนเลยล่ะ